สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้พี่บัวแวะมาชมแคคตัสของพี่สาวนะคะ นางสะสมแคคตัสเยอะเลยค่ะ เยอะมากกว่าพี่บัวอีกนะคะ ดูดิ อันนี้เป็นพวกแมมนะคะ แมมมิลาเรีย หรือว่าพวกขนนกเขาเรียกเนอะแมมขนนก ดูซินางมีอะไรอีก ว้าว ตรงนี้สวยจังเลย อะไรเนี่ย ใบลายๆ แต่อันนี้พี่บัวมีเยอะอยู่ มีคอนโดนางฟ้าด้วย มีเก๋งจีน ตัวนี้จะเป็นเก๋งจีน เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่เก๋งจีน บางตัวก็ลืมชื่อมันแล้ว นี่ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใครอยากได้สนใจก็ทักนางเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ ลิงก์ ของ เฟซบุ๊ก พี่สาวไว้นะคะ เพราะว่า แกขายออนไลน์ด้วย นี่ถังทอง น้องถังทองอ้วน น้ำสวย น้ำสีทองสวยมากเลยค่ะ โอ้ อันนี้ก็น่ารัก แต่ว่าวันนี้ดูสภาพ มันลมมันทำ ว่าจะมารดน้ำให้ก็เลยต้องได้มาเก็บกวาดนะคะ โอ้ ตรงนี้น่ารักมากเลยนี่ เขาเรียกอะไรเนาะ ไลท็อปใช่ไหม ตัวนี้ยังไม่กล้าซื้อเลยค่ะ เพราะว่ามันแพง ไม่กล้าซื้อ ตัวนี้ก็สวยนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูใกล้ๆ น่ารักจังเลย สาม สามหัวในกระถางเดียวนะคะ ตัวนี้มีลายด้วย อ่ะ เอสโตหรือเปล่าฮะ เอสโต อันนี้ชนิดไม่มีลาย อันนี้จุด ตัวนี้จะขายดีนะคะ ถ้ามีจุดมีลายเนี่ย ตัวนี้ก็ถูกลมทำ เดี๋ยวจะเก็บให้ โอ้ เก็บยังไงเลยนี่ นู่น บัวบกโขดก็มีนะคะ บัวบกโขดหัวสวยๆ ของรักของสะสม อันนี้ถังทอง เอออะไรนะเขาเรียกอะไร บางตัวก็ลืมชื่อแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นงาช้างแคะ งาช้างนะคะ กำลังนิยมเลยตัวนี้ สวยนะคะ ฟอร์มมันสวย เอาอันนี้กระถางทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ้ย กระถางโดนลมพัดคว่ำ ว้าว ลมแรงมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บกวาดก่อนนะคะ เก็บกวาดที่มัน ที่ลมพัดตก แล้วก็จะรดน้ำนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ถ้าใครชอบแคคตัสก็ปักหมุดไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะโชว์แคคตัสสวยๆในช่องของพี่บัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย